เมื่อต้องเริ่มต้นก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ผิวหน้าคือบริเวณที่จะต้องถูกใช้งานอย่างสม่ำเสมอ ทั้งจากแสงไฟและเครื่องสำอาง ดังนั้นในวันนี้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง CA จึงเปิดโอกาสให้ 8 คนสุดท้าย ได้เข้ารับการอบรมการดูแลผิวหน้าและการแต่งหน้าอย่างถูกวิธี
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ในนามของบริษัทชิเซโดประเทศไทยนะคะ ยินดีกับน้องๆทุกคนที่ได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของ The Star 10ในปีนี้นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การทำเวิร์กช็อปในวันนี้ ก็หวังไว้ว่าเวิร์กช็อปในวันนี้จะสามารถ ช่วยนะคะให้น้องๆทุกคนดูดีได้นะคะไม่ว่าจะเป็นบนเวทีหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันยังไงก็วันนี้ มีความสุขมากๆแล้วก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พี่ชื่อพี่ออยนะคะพี่ออยเป็นเทรนเนอร์นะคะของแบรนด์ CA พี่ออยขอให้เอื้อมไปใต้กระจกของทุกคนเลยนะคะ แล้วก็หยิบมันจะมีเป็นผ้าคาดผม แล้วก็ผ้าคลุมไหล่เลยค่ะ ทุกคนหยิบขึ้นมาเลยค่ะ เราเริ่มจากการทำความสะอาดรอบดวงตาและริมฝีปากนะคะ เท CA Eye and Lip Makeup Remover บนสำลี 3 แผ่น ทีนี้แนบสำลีไปกับเปลือกตาของเราแล้วลูบลง เราจะทำความสะอาดริมฝีปากของเราจับริมฝีปากไว้ข้างหนึ่งลูบเบาๆเลยซ้ายไปขวาบนล่าง
เคยเข้าใจมาก่อนตอนเด็กๆว่าเวลาล้างหน้าคือล้างใช้ครีมอันเดียวกันหมดใช่ไหมคะเหมือนแบบเพิ่งรู้ว่ามีแบบต้องเช็ดตาต้องเช็ดปากแยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อสักครู่รอบดวงตาและริมฝีปากสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะล้างหน้าด้วยโฟมกัน ทีนี้ทำความสะอาดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเข้าสู่การบำรุงผิวกันดีกว่า เทผลิตภัณฑ์เจ้า CA2YEX Essence Lotion ขวดนี้ลงบนสำลี1แผ่นค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาสู่ขั้นตอนการบำรุงผิวด้วยมอยเจอไรเซอร์กัน
ตอนเช้าค่ะก็มีแบบให้ล้างหน้าแล้วก็ทาครีมเมคอัพอะไรเงี้ย
เวลาบำรุงผิวเรียบร้อยแล้ว เราจึงต้องปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย CA True White Power Box UV นะคะ ขั้นตอนการกันแดดเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการบำรุงผิวสาวๆจะมา train การแต่งหน้ากัน แต่ว่าผู้ชายนะคะ เดี๋ยวจะแยกไปตรวจสภาพผิวนะคะ ด้านหลังนะคะ เชิญเลยค่ะ
จริงๆอ่ะเหมือนตอนหนูเขียนใช่ไหมหนูเขียนแบบหัวตาไปหางตาอย่างนี้เลยค่ะจริงๆแล้วมันต้องจากหางตาแล้วมากึ่งกลางตาแล้วก็ไปที่หัวตาถ้าเราใช้วิธีที่ถูกต้องมันก็จะทำให้แบบว่าดวงตาแบบมันทำให้คมขึ้นใช่เราไม่หยุดสวยกัน
แต่ถ้าไม่สวยหยุดเถอะตอนนี้ เราเล่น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 
น้องผู้ชายดูสนใจมากเลยนะ
ได้ข่าวว่าผู้ชายเขาสนใจกับการกรีดตา
ไม่ได้สอนครับแต่ว่าศึกษาไว้ก็ดีครับ
ศึกษาเพื่ออะไร
อ้าวลูกสาวครับพี่เผื่อว่าแม่ไม่ว่างอะไรเงี้ยผมทำแทนได้
ผู้ชายเขาก็สอนการเช็ดเครื่องสำอางครับเพราะว่าเหมือนพอเราออกงานปุ๊บเขาก็จะแบบแต่งหน้าให้เราแล้วก็พาไปตรวจผิวว่าแบบผิวเราเป็นคนผิวมันหรือว่าผิวแห้งอะไรผมผิวมันครับผม
ผมไปเรียนแต่งหน้ามาครับ แล้วก็ไปเช็คสภาพผิวหน้าว่าเป็นยังไง หน้ากลางๆครับก็คืออยู่ในสภาพดี
อันไหนแย่สุดครับ
อันไหนแย่สุด
คงเป็นอันนั้นนะครับพอล้างหน้า แห้งแต่เหงื่อเยอะหน้าก็เลยมัน
ตรงแขนด้วยค่ะ
ตรวจที่หน้ากับตรวจที่โดนแดดน้อยที่สุดของร่างกายเราก็คือช่วงแขนช่วงในเขาบอกว่า ผิวค่อนข้างปกติครับ มันไม่แห้งและไม่มัน
ก็วันนี้ก็จบแล้วสำหรับการทำเวิร์กช็อปกับทาง CA ในวันนี้ ก็สุดท้ายพี่ออยก็ขออวยพรแล้วกันนะคะ ให้ทุกคนในวันนี้นะคะ โชคดีทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล จากโจทย์เพลงฮิตกั้งและซีดีคือ 2 ผู้เข้าแข่งขันที่ต้องการแสดงความสามารถทางด้านการเต้น ดังนั้นในช่วงนี้เราจะพาไปชมชั่วโมงการฝึกซ้อมการเต้นของพวกเขาทั้งคู่กันครับ
มีแผนแรกคือครู แผนที่สองคือขึ้น แผนที่สามคือพลิก แผนที่สี่คือโพสยืนสัก45นี้ โอเค
ลืมได้
5 6 7ไป
คงคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดคงจะต้องทำพลาดโอ้คือตกโอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ร้องกับกลุ่มแดนเซอร์ใช่ไหมครับเหมือนเป็นตอนแรกก็ออกมาเดี่ยวก่อนแล้วก็ค่อยมีร้องกับแดนเซอร์แล้วก็มีแดนเซอร์ผู้หญิงเต้นตอนโซโล่เป็นเหมือน ประมาณคล้ายๆเนื้อเพลงอะฮะว่าเราเป็นคุณและคุณเท่านั้นอะไรเงี้ยก็มีต้องมีผู้หญิงเข้ามา
เป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
ใช่เหมือนจีบกันบ้างแต่เป็นแค่ตอนโซโล่นิดหน่อย แต่ว่าเหมือนเพลงนี้มันเป็นเพลงที่แตกต่างกับ Wait a Minute โดยสิ้นเชิงครับเหมือนที่บอกว่าอันนั้นมันเร็วก็เร็วเต้นแต่อันนี้เป็นเหมือนกลางๆเต้นใช่มันก็เลยจะท่าจะดู soft ลงเพราะว่าเราจะเต้นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับ มันคนละแนวฮะมันคนละแนวมันยากไหมก็ยากครับกั้งว่ายากกว่า แอบยากกว่า Wait a Minute ด้วยซ้ำ Wait a Minute เป็นแนวที่กั้งค่อนข้างถนัดด้วยเป็นแนวแบบว่าเต้นเต้นออกแข็งแรงแต่ว่าอันนี้เป็นแนวแบบว่า ฟังเพลงแล้วมันจะเป็น R&B ครับ ทั้งเต้นตอนนี้ก็ยังไม่แข็งแรงใช่ไหมครับยังไม่จำได้เป๊ะแล้วก็ร้องก็ยังไม่แข็งแรงมันก็เลยมีแบบ ไอ้กิมมิคที่เราว่าจะเล่นเสียงเงี้ยก็ลืมไปบ้างอะไรบ้างใช่มันต้องให้ดีทั้งสองอย่างก่อนถึงว่าเราถึงจะลุกเล่นมากขึ้นได้
ให้มันมี layer หน่อยให้มี layer หน่อยไอ้ปิดด้านไหน ปิดด้านไหน
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส
เปิด
คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
เย้
เพิ่มเขาเรียกว่ากิมมิคของเพลงให้มันไม่ เป็นแบบคุณและคุณเท่านั้นให้มันมีแบบคุณและคุณเท่านั้นให้กระชับมากขึ้นตรง beat มากขึ้นอะไรเงี้ย
ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็เล็กคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวานเหมือนแค่เช็คคีย์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆใช่ไหมวันนี้เหมือน detail มากขึ้นนะ
Please be my baby
อีกที อีกทีอีกที Please be my baby ช้าๆได้
Please be my baby
เอาจริง ซัดเลย
Please be my baby
ไม่ please ใช่ไหม Please be my พูดเต็มๆไม่แต่ไม่ต้องพูดลมๆไม่เอาลมๆแหละแดนๆไม่เอา
ครับ Please be my baby ของจริงมันเป็น improviser ก้างเป็นคนติดพอพูดแล้วช่องเสียงนะช่องเสียงพูดเนี้ยจะเป็นคนที่ถ้าพูดแล้วเสียงจะโอเคแต่สำหรับคุณแหม่มนะครับแต่ว่าถ้าสมมติร้องแล้วก้างชอบใช้ช่องเสียงผิดแล้วพอคำว่า baby อย่างเงี้ยเหมือนพอก้างพูดเป็น baby อย่างเงี้ยแล้วมัน baby ออกเงี้ย
Please be my baby
กลาง
Please be my baby
เบาลง
Please be my baby.
ไม่ต้องหันมาทำอย่างเดียว ดัง
Please be my baby.
Be my baby baby ปล่อยเลย
Be my baby.
มาแล้ว baby baby
Be my baby. ปัญหาของกั้งคือเหมือนพอหายใจเข้าไปแล้วเหมือนพอคิดว่ามันเป็นเพลงอะแล้วพอกั้งพูดมาแบบ please be my baby ไงลมมันเยอะเขาเลยแบบเปลี่ยนแบบ please be my baby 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 ให้ท่องไว้ Be my baby.
ไม่ต้องกลับ Be my baby เท่า เดิม
Be my baby.
พูดสบาย
Please be my baby.
โอเค ไปทำกันบ้านมา
ยากจัง
เหลืออีกเพียงแค่1วันเท่านั้นครับที่การแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้งแรกของพวกเขาทั้ง8คนจะเกิดขึ้นและในวันอาทิตย์นี้จะเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันที่จะมีผู้เข้าแข่งขันที่มีคะแนนน้อยที่สุด1คนไม่ได้ไปต่อจาก8คนสุดท้ายจะเหลือเพียงแค่7คนเท่านั้นถ้าอยากให้คนที่คุณรักคนที่คุณเชียร์ได้ไปต่อในวันอาทิตย์นี้แล้วก็รีบๆส่งคะแนนคุณมาให้กับพวกเขาได้ครับทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกใครจะได้ไปต่อในวันอาทิตย์นี้คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้ายได้ใหม่ในรายการ The Star Daily เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปทาง X Channel และ 4 ทุ่มเป็นต้นไปทางช่องวันครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล